สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็ทราบข่าวว่าอาจจะมีลมมานิดหน่อยนะครับช่วงประมาณสัก หกทุ่มนะครับ แต่ผมก็ว่าผมจะลองเอาว่าวตัวเก่งของผม หำโต้นนะครับการลานขนาดสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับไปปล่อย บ่ฮู้ว่ามันสิอยู่ล่มจะบ่ดอกครับเพราะว่าล่ม อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เขาพยากรณ์ว่าช่วง สองสาม ทุ่มนี่มันแค่ เจ็ดแปด กิโลเมตรนะครับล่มสิมาประมาณหกทุ่มว่าซั่นหกทุ่มคือสิบ่แล่นนะครับมันเดึก <laughs> นะครับ ก็เลยว่าสิเอาว่าวตัวนี้แหละไปแล่นนะครับช่วง ประมาณจักสามทุ่ม สองสามทุ่มไปแล่นถ้าบ่ขึ้นก็เซาเลยครับนะครับ ก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะแต่คลิปนี้บ่ได้มาโซ่การแล่นว่าวครับ สิมารีวิวสูตรว่าวโต้นี่นะครับ ว่าวการล้านหำโตนสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรตัวนี้นะครับเพื่อมีพี่น้องนะครับท่านใดพี่น้องชาวว่าวท่านใดยังพันมีสูตรว่าวหำโตนหำตรง อยู่ในใจ อยากสิเอาสูตรว่าว ของผมสูตรของผม ไปเฮ็ด นะครับไปเฮ็ดก็ลองเฮ็ดได้นะครับบ่สงวนลิขสิทธิ์ให้แต่พี่น้องได้เฮ็ดได้สืบสานประเพณีการแล่นว่าว นะครับการแล่นว่าวยามหนาวนะครับเพื่อเป็นการบูชาพญาแถนนะครับ แล่นว่าวยามหนาวนี่ก็เพื่อเป็นการบูชาพญาแถนนะครับว่า ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วแล่นว่าวสนูให้สนูดังขึ้นไปฮอดพญาแถนให้พญาแถนได้ยินว่า ยามหนาวแล้วเช้าฝนตกว่าซั่น เนาะ โอเคครับ กาสิพาพี่พาน้องมาเบิงสูตรว่าว หำโตนการล้านนะครับสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรซึ่งแล่นไปแล้วขึ้นบ่อย่างดีข้างขึ้นขึ้นแหลกสอดแจ้งจางปางดึงลงมาจับได้ค่าเข้าเลยครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กาสิมาบอกสูตรด้วยครับ จดสูตรไว้อาจสิลืมต้องถือนะครับ เอา โอเคครับ สูตรก็มีอยู่ว่า ปีก ปีก นะครับสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับสองร้อยห้าสิบเซนติเมตร <coughs> เอ ด จากนี้มาสุดนี้ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร ไอ้หำไอ้ปีกล่างตรงนี้ครับปีกล่างเนาะ ปีกล่างความจริงสูตรที่ผมคำนวณออกมาได้นี่มันสองร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรเลยครับ แต่พอดีผมมีการล่านยาวสองร้อยยี่สิบห้าเซนผมมีแค่สองร้อยยี่สิบเซน ผมก็เลยเอา ปีกล่างนี่ครับ สองร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับทันอยู่เนาะครับผมบอกชัดๆได้เลย สองร้อย ยี่สิบเซนติเมตรคือตัวนี้นะครับ อันหำมันนี่ครับวันนี้นี่วันนี้มันนี่ประกอบกันนี่ ลืมครับ ร้อย โอ้ย ร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตรนี่ครับ ร้อยห้าสิบสี่เซนเนาะ นี่ร้อยห้าสิบสี่เซน นี่ก็คือไม้ความยาวไม้คร่าวๆเด้อครับ ปีกสองร้อยห้าสิบเอิกร้อยเจ็ดสิบสอง ปีกล่างสองร้อยยี่สิบ หำโตนบันนี้นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตร สนู พอดีพอเหตุประกับสนูขึ้นไปสูงเพื่อที่สิลดสนูว่าให้มันใส่สนูใหญ่เกินไปนะครับ สนูผมใส่แค่สนูร้อยห้าสิบเซนครับเป็นสนู ไผ่สีสุกอย่างดีเลยครับตัวนี้ดีดีขนาดเลยไผ่สีสุก ไผ่สีสุกสิดีดีกว่าไผ่เสียงไผ่หรือว่าไผ่เลี้ยงหรือไผ่สร้างไผ่เลยครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยเฮ็ดผมใส่ไผ่สีสุกนะครับสนูตัวนี้ร้อยห้าสิบเซนนะครับ เนาะอันนี้คือระยะใหม่ต่างๆบอกกันแล้วเด้อต่อไปสิเป็นการบอกระยะการมัดเด้อครับว่าระยะใดเป็นระยะใด ตัวแรกคือหัวครับ จากหัวมาหาปีกบนบนนี้นี่ จากนี่มานี่นี่ สามสิบสองเซนติเมตรเด้อครับ ผมเอาหัวยาวๆเนี่ยเพื่อที่จะได้ลดสนูเนาะครับเข้าใจความของผมนะครับ บัดนี้ความกว้างของปีกจากปีกบนมาหาปีกล่างนี่นะครับ เจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตร ปีกบนมาหาปีกล่างเจ็ดสิบเก้านะครับ <coughs> จากปีกล่างมาหาจุดมัด <coughs> จุดมัดหำมานี่นี่ จากนี้มานี่นี่ สี่สิบเอ็ดเซนติเมตร สี่สิบเอ็ดเซนติเมตรและกะวันนี้ที่เหลือนี่ ยี่สิบเซนติเมตร อ่าเกือบครบแล้วได้ครับ ยี่สิบเซนซ้ำนี่ก็ครบตัวนี้ วันนี้ก็วัดออกมายี่สิบเซนนี่ครับข้างละยี่สิบคือกันนี่ข้างละยี่สิบ ข้างละยี่สิบนะครับ A ละวันนี้มันสิเท่าใดครับ ในเมื่อข้างละยี่สิบมันบ่ครับ อันนี้ก็น่าสิเป็นบ่แม่นน่าสิเป็นหรอกครับ ยี่แบ่งครึ่งก็สิได้ร้อยสิบนะครับร้อยสิบลบยี่สิบก็เหลือเก้าสิบเซนครับ เพราะฉะนั้นความยาวของบอนนี่ก็คือเก้าสิบเซน นี่มานี่เก้าสิบเซนฝั่งนี้ก็ยาวมานี่ก็เก้าสิบเซนติเมตรนะครับนี่ก็คือสูตรว่าวฮำโตนนะครับหรือว่าวาวหำตรงสูตรของผมเองสูตรผอ.จอยเลยครับบ่สงวนลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ให้แต่พี่แต่น้องได้เอาไปเฮ็ดสืบสานประเพณีการแลนว่าวนะครับต่อไปเนาะ ถ้าผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดไปแป้งสูตรเป็นต้นหน่อยกว่านี้ก็ได้ครับ หรือ ผู้ใด สงสัยหรือว่าอยากได้สูตรว่าวก็ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับผมสิบอกสูตรเท่าที่ผมฮู้ นะครับเท่าที่ผมมีความฮู้ว่าว่าว ต่างๆที่ผมเคยเห็นผมก็บ่เคยเฮ็ดหมดทุกว่าวหรอกครับจากว่าวเครื่องบินผมก็บ่เคยเฮ็ดครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันมันเฮ็ดยากหรือเปล่า <laughs> ไม้มันประกอบหลายอันนะครับ แต่เขาว่าไม้ประกอบหลายอันผมก็ว่า ก็เฮ็ดว่าวควายมาแหละ ไม้หลายครับควายเฮ็ดยาก โดยเฉพาะหูควายเฮ็ดยากแฮงครับ ท่านเนาะพี่น้องครับ สูตรว่าวฮำโตนของผมแนะนำหมดทุกอย่าง กะ จังไดกะบอกมาแล้วก็ฝากช่องนะครับฝากช่อง ข้าวหอมแอนผักกาดFamilyนะครับฝากพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆของเฮานะครับเฮาสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ใดสงสัยอีหยังบ่ทันอีหยังกะ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เด้อครับเด้อพี่น้องเอ๋ยมื้อแลงสองทุ่มสามทุ่มก็สิไปเรียนจักบาทหนึ่งถ้าบ่ขึ้นก็แล้วเลยแหละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบายธกสครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายธกสสวัสดีครับผม